สวัสดีครับ มาดูตัว GoPlay 3 กับ Indio 2 กันต่อนะครับ อันนี้เรามาเริ่มที่ GoPlay 3 กันก่อนนะครับผม อ๋อลืมบอกตัว Indio 2 ก็คือจะปรับเป็น flat ไว้แล้วนะครับ ก็คือ 55 นะครับผมสำหรับเสียงเบสแล้วก็เสียงแหลม แล้วก็ความดังนะครับ ตัว Indio จะเปิดที่ 60% นะครับ ตัว GoPlay เปิดที่ 45% นะครับ เพราะว่าเสียงของ GoPlay 3 ค่อนข้างดังกว่าค่อนข้างมากครับ
No deep brown eyes, no golden skin to hypnotize, to pull me in. No ocean smile any fool could see that it's poor, poor lonesome me. Well, I did my best just to make you stay. You shut it down, you run away. You toss and turn, crash and burn, slip right through. Oh, poor lonesome you, poor lonesome me. Well, I'm not the same as the day before I ever knew your name. I close my eyes and I don't see. Oh, poor lonesome me.
ต่อไปเรามาลองเป็นเพลงลูกทุ่งกันนะครับผม เป็นเพลงของคุณก้องห้วยไร่นะครับ เดี๋ยวจะเปิดที่ GoPlay 3 ก่อนนะครับ
สิบ่ยอมให้ผู้ใดมาทำร้าย ต่อจากนี้สิคอยดูแลเจ้าให้ดีๆบ่ให้ผู้ใดเข้ามากำไกลในชีวิตเจ้า ทั้งที่ใจบ่เชื่อว่าความฮักนั้นมีจริงอยู่บ่ แต่ก็ ชีวิตเจ้าของเป็นหยังต้องมาดูแล คนคนหนึ่งที่เฮาบ่เคยรู้จักแต่ฮักไปเบิดทั้งใจ หรือย้อนว่าเวรว่ากรรมอันใดเฮ็ดให้เฮาพ้อกัน คือจังภาพเหล่านี้เคยเกิดขึ้นแล้ว แต่ก็จำบ่ได้ว่าเกิดขึ้นตอนใด อยู่ในความทรงจำหรือว่าแค่ฝันไปทั้งที่หัวใจบ่เคยเชื่อเรื่องแบบนี้เลย คนคนหนึ่งที่เพิ่งเคยเจอกัน แต่ว่าภาพเหล่านั้นตามเข้ามาหลอกหลอน ให้ใจคิดถึงไม่เคยเป็นมาก่อน ไม่ได้อ้อนวอนเรียกร้องขอจากใคร สิ่งที่แนมบ่เห็น เคยปิดใจบ่ยอมรับมัน แต่ตอนนี้ทุกอย่างก็แปรผัน จากมือนี้หอดมือ
เดี๋ยวต่อไปเรามาฟังสามช่ากันบ้างนะครับผม เป็นเพลงชื่อเพลงชมฤทัยครับ แต่เป็นแบบสามช่านะครับ ที่เขารีมิกไว้ Go Play 3 ก่อนนะครับผม
โอ้โชมหรือไทยไม่กันลายากกับปานนางฟ้าว่าซ้ำเสยคันได้จะมาเป็นคู่ชีวิตสิยกให้เป็นที่หนึ่งเลยก็เจ้าหน้าหาใครลงเจ้าแหงมีแฟนแล้วบ่น้องนางเอ๋ยคันเจ้าบ่มีสิว่าจังใดคันนายสิมักน้องซ้ำเสยมาเป็นตาแพงมาเป็นตาแพงลงเจ้าแหงเขาเต็มใจคิดพ่อแต่นางอยู่กินก็ยากยามนอนก็ยากเสียวไปเจ้าเข้ามาเฮ็ดให้ใจดวงนี้กระเสือกกระสนจนวุ่นวายลงหักเจ้าหลายแม่โสมหรือไทยหัวใจอายกให้เธอเลย หัวใจของอ้ายให้นางผู้เดียวบ่คิดสิเลี้ยวไปแนมผู้ใด บ่เชื่อมาลองมาแยงใจ สิว่าจังใดคันได้มาเด้อน้อแม่ส้มหรือไทยคันแม่นว่าใจเฮาตรงกันถ้าวาสนาของอ้ายนั้นมีก็ให้ได้อยู่ดอกน้ำกันสิฮักสิแพงเจ้าปานหน่วยตารับรองว่าฮักของเฮานั้นแค่ฉันมีเธอแค่เธอมีฉันสิเป็นนิรันดร์ตลอดไป แม่กันลายากะปานนางฟ้าว่าซ้ำเสยคันได้เจ้ามาเป็นคู่ชีวิตสิยกให้เป็นที่หนึ่งเลย ก็เจ้าน่ะหาใครลงเจ้าแหงมีแฟนละบ่น้อยามเอ่ยถ้าเจ้าบ่มีสิว่าจังใดคันอายสิมักน้องซ้ำเสยมาเป็นตา
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นเพลง Deep Bass นะครับผม เดี๋ยวมาลองที่ Go Play ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดเพลงสามช่านะครับ เปิดสุดนะครับ ตัวละครั้งนะครับ โดยที่จะเริ่มที่ตัว GoPlay ก่อนนะครับผม
สิเลี้ยวไปแนมผู้ใด บ่เชื่อมาลองมาแยงใจ สิว่าจังใดกันได้มาละน้อแม่ส่งเลือไทยกันแม่นว่าใจเฮาตรงกันถ้าวาสนาของไอ้นั้นมีก็ให้ได้อยู่ดอกนำกันสิฮักสิแพงกับปานไว้ตารับรองว่าฮักของเฮานั้นแค่ฉันมีเธอแค่เธอมีฉันสิเป็นนิรันดร์ตลอดไป
เดี๋ยวต่อไปจะมาเป็นตัว Indio นะครับ
คันได้เจ้ามาเป็นคู่สิ่งนี้สิยกให้เป็นที่หนึ่งเลยก็เจ้าน่ะหาไกลลงเจ้าแหงมีแฟนละบ่น้อยามเอ่ยถ้าเจ้าบ่มีสิว่าจังใดคันอายสิมักน้องงามเสยมาเป็นตาแพงมาเป็นตาแพงลงหักเจ้าแหงก็เต็มใจคิดพ่อแต่นางยามกินกะยากยามนอนกะยากสิหูไปเจ้าเข้ามาเฮ็ดให้ใจดวงนี้ก็เสือกะสนจนวุ่นวายลงหักเจ้าหลายแม่สูงเลือไทยหัวใจ
จะสังเกตว่าตัวผมฟังอยู่ตรงนี้นะครับ GoPlay ก็จะเสียงดังกว่าตัว Indio 2 นะครับ แต่ว่าไม่มากเท่าไหร่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม แนวสังเกตว่าแนวเสียงของ Fender กับ Harman Kardon นะครับ จะเป็นคนละแนวเสียงกันเลย แล้วก็วิธีการติดตั้งดอกลำโพงของ Fender นะครับ ตัว Indio นะครับ เสียงแหลมจะอยู่ข้างล่างนะครับ 2 ตัว แล้วเสียงเบสเขาจะอยู่ด้านบนครับ ส่วน Harman Kardon ตัว GoPlay 3 อันนี้นะครับ เบสจะยิงลงล่างแล้วเสียงแหลมกับเสียงกลางเขาจะอยู่ด้านบนครับ ก็จะการวางดอกลำโพงก็จะแตกต่างกัน เพราะฉะนั้น อันนี้ครับ ตำแหน่งการวางเงี้ยครับก็จะมีผลในการฟังนะครับ แล้วก็ส่วนในตัวเนื้อเสียงเนี่ยครับมันจะเป็นคนละเนื้อเสียงเลยอย่างนี้อยู่ที่ว่าคนชอบแนวไหนอย่างนี้ครับ อันนี้ฝากตัวสำหรับ Indio 2 ไว้ประมาณนี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตนำลำโพงตัว GP3 ตัวนี้นะครับ ไปทำการ ถอดหรือออกนะครับผม แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเราค่อยมาฟังกันใหม่สำหรับรุ่นอื่นๆนะครับ หรือหลังจากนี้เพื่อนๆอยากฟังลำโพงรุ่นไหนกับรุ่นไหน ลองพิมพ์คอมเมนต์ไว้นะครับ ถ้าช่างมีลำโพงอยู่ในมือเดี๋ยวช่างมาลองให้ครับผม แต่ว่าช่วงนี้จะงดเว้นจากตัว GoPlay 3 ไปก่อนนะครับ เพราะว่าน้องลำโพงเขาจะถูกถอดออกนะครับผม อย่างไรก็ตามวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผม ก่อนเลือกซื้อลำโพงทุกครั้ง อย่าลืมไปฟังเสียงจริงที่ช็อปนะครับ ว่าเสียงแต่ละรุ่นนั้นถูกกับเราหรือเปล่า และการซื้อขายลำโพงนะครับ โปรดระมัดระวังมิจฉาชีพนะครับ ท่านใดก็ตามที่พยายามเร่งให้เราซื้อเร่งให้เราโอน ราคาสินค้าถูกแปลกๆหรือว่าผู้ขายไม่ทราบข้อมูลเกี่ยวกับตัวสินค้านั้นๆเลย หรือว่าผู้ขายนั้นดูมีอาการร้อนรนอยากขายโดยเร็ว ประมาณนี้ครับ ให้หลีกเลี่ยงการซื้อขายนะครับผม เพราะว่าอาจจะเป็นมิจฉาชีพได้นะครับ ผมไม่ได้บอกว่าเป็นมิจฉาชีพนะครับ แค่อาจจะยังไงระมัดระวังตัวด้วยนะครับ ช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะมาก ไหนจะ call center ไหนจะหลอกลวง ไหนจะการขายของไม่ตรง กับรูปภาพ โอ้หลายอย่างมากครับ เป็นห่วงเพื่อนๆนะครับ ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ